สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆทุกคน นี่จะพามาดูอะไร ลูกสาว ได้หลานแล้วนะนี่ตะนี่ ได้หลานชายตั้ง3ชีวิตแน่ อันนี้ให้เขาอยู่ในตะกร้า เพราะว่านี้ไม่มีกรงเนาะ เมื่อก่อนนี้ก็ เลี้ยงเอาไว้เหมือนกัน กรงก็มี แต่คราวนี้พอย้ายกลับมานี่ก็เลย ยกกรงให้เข้าไป ไม่ได้เอากลับมาด้วย ไม่ได้เอามาจากจันทร์ด้วย พาคุณหนูเก่าพ่อเขาไปซักมา มันไม่ออก อันนี้2วันเปลี่ยนให้ครั้งหนึ่ง เพิ่งคลอดเมื่อวานนี้ ตอน ตีสอง ได้ตัวผู้3ตัวเลย ไม่มีตัวเมีย มีแต่ตัวผู้ ออกป๊อกแอ๊กแป๊กตัวผู้ ได้สีเทามาตัวหนึ่ง ไม่รู้มายังไง หลงมายังไง ไม่รู้เลยตัวหนึ่ง พ่อเขาตัวเบลอเลย ก็เลยจำเป็นจะต้องปิดกรงมิดชิดกลางคืนเนาะ เพราะว่า3ตัวเนี้ย มันเป็นตัวผู้ เดี๋ยวพ่อเขามากัดตาย ถ้าเป็นตัวเมียน่ะ ไม่เท่าไหร่หรอก แต่ถ้าเป็นตัวผู้นะมีกี่ตัวเขากัดตายหมดเลยนะ พ่อเขาน่ะ เพราะว่าพ่อเขาไม่ใช่แมวบ้านนะ พ่อเขาเป็นแมวป่า เขาอยู่นี่แหละเนี่ย เขาอยู่ในป่าเนี่ย เขาอยู่ในนี้แหละเนี่ย เขามาไม่เคยให้เราได้จับได้บายเขาหรอกนะ เขามาเขาจะมานั่งแอบอยู่ในป่าตรงเนี้ย เพราะว่าข้างบนนั้นไม่มีบ้านคนนะ เป็นป่าทั้งหมดเลย เป็นป่าเห็ด เป็นป่าทั้งหมดเลย แต่ว่ามันเป็นที่ที่มีเจ้าของนี่แหละ แต่มันเป็นป่า ขึ้นไปข้างบนนู้นก็ป่า ขึ้นไปข้างบนนู้น ข้างบนนู้นก็ป่า หน้าเถียงนี้ก็ป่า เป็นป่าหมดเลย ไม่มีบ้าน เป็นป่าหมด ไม่มีบ้านคน แล้วมีบ้านที่ อยู่จริงๆก็มีบ้านนี้หลังเดียว แล้วก็บ้านพี่สาว แต่ว่าเขาอยู่ทางนู้น สาวนี้อยู่ทางนู้น ไกลอยู่ แต่เขาก็ไม่ได้เลี้ยงแมว นอนเลี้ยงลูก เพราะว่าปี เขาเอาเขามาเลี้ยงใหม่ก็เลยไม่ทันได้ฉีดยาคุมให้เขา ตอนนี้ก็ไม่รู้ด้วยว่าเขาได้กี่เดือนกี่เดือนไอ้นี่แล้วน่ะ ที่ว่าเขาจะพร้อมจะติดสัดน่ะ ก็เลยไม่รู้ มารู้อีกทีจนว่า เขาร้องงาวงาวแล้วฉีดไม่ทันแล้วไงตอนนั้นถ้าฉีดตอนนั้นเดี๋ยวมดลูกเขาเน่า ก็เลยต้องปล่อยเขาไปก่อนหลังจากนี้ก็คือให้ลูกเขาโตกินข้าวอะไรแล้วก็คงจะต้องฉีดยาคุมแล้วล่ะ ช่วงกำหนดของเขาเนาะ นอนเลี้ยงลูกไปไหนก็ไม่ได้คราวนี้น่ะ และอีกอย่างหนึ่งที่ให้เขาอยู่ในเนี้ยเขาคาบลูก ไปแอบไว้ กลัวคนเล่นลูกเขากลัว เล่นลูกเขามั่งอุ้มลูกเขามั่งบายลูกเขามั่งเขาไม่ชอบแล้วมั้ง เขาก็จะแอบเอาไปซ่อนไว้มั่งอะไรมั่ง ออก3ตัว ตัวผู้ทั้งหมด นี่ก็เปิดออก ให้กินข้าว นี่ก็เพิ่งจะซื้อมาใหม่อีกถุงนึงเนี่ย ถุงละโลไม่กี่บาทหรอก อันเนี้ย55 บาท เพราะว่าเป็นหัวอาหารแมวบ้านเนาะมันไม่ใช่แมวพันธุ์ ถ้าเป็นของแมวพันธุ์ก็แพงอะละ100 กว่าบาท พ่อเขามาทุกคืนเลยแต่เขาเข้าไปในตะกร้าไม่ได้ไงถ้าเขาเข้าไปได้กัดตายหมดแล้วเนี่ย ไม่กัดอย่างเดียวเขากินด้วยบางตัวกินเลยนะกินเหลือแต่หัวนี่เคยเจอละ มากินลูก แม่นี่ก็เหมือนกันนะถ้าดูแล้วว่าถ้าลูกไม่ค่อยแข็งแรงหรือไม่อะไรแม่เขาก็กินนะ เนี่ยไอตัวเนี้ยตัวสีเข้มของเขาเนี่ยตัวสีเหลืองเนี่ย ตัวร้ายเลยเนี่ยชอบตะกายหน้าเพื่อนชอบตะกายหน้าพวกพี่ๆน้องๆเนี่ย ตอนเขาออกนิดไม่ได้นั่งดูก็เลยไม่รู้ว่าตัวไหนเป็นพี่ที่ออกก่อนน่ะ ดูเลย คนตุบเลย เอาเขาลงมาจากบนบ้านเพราะว่าบนบ้านแดดมันออกแล้วแดดมันร้อน แล้วมันร้อนด้วย ครับผม ครับผม <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้กำหนดเปลี่ยนผ้าปูที่นอนละเนี่ยเราฟางมาใส่เขานั่นเนี่ย ฟาง เปลี่ยนใหม่ให้แล้วแหละฟางเนี่ย ไอ้ฟางอันที่เขาคลอดอ่ะที่เขาออกอ่ะนี่เราออกไปละเพราะว่าเอาไว้ไม่ได้เพราะมันเปื้อนน้ำไอ้นี่เนาะน้ำค่ำเขาน่ะเดี๋ยวมดขึ้นแล้วมากัด มดขึ้นแล้วก็จะมากัด ลูกเขา พอออกแล้วพอเช้ามาก็เอาไปอาบน้ำ อุ่นเอาน้ำผสมน้ำอุ่นแล้วมาเช็ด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 มันจะได้ไม่มีกลิ่น มดจะได้ไม่มากัด แม่ก็เรียบร้อยเช็ดให้เรียบร้อย <laughs> ไม่งั้นน่ะมด มันเป็นมดดำอ่ะ มดดำตัวใหญ่ๆนะกัด เจ็บๆคันๆ นั่นน่ะ มันชอบขึ้นไปกัด ได้กลิ่นคาวไม่ได้ จมูกไวๆหามดพวกนี้น่ะ สองตัว เหลืออยู่แค่เขาตัวเดียวนี่แหละ ตอนที่เขาเอามาน่ะ นี่ก็เคยถ่ายลงคลิปเนาะ ที่เอามาในโชคกับเงิน โชคน่ะ โดนรถพ่อเขาเหยียบตาย เหลือเขาคนเดียว หลังจากนั้นก็คือนี่คอยระวังเขาอย่างเดียวเลย ถ้าพ่อสตาร์ทรถปั๊บ จะเรียก จะบอกอย่าเพิ่งออกรถก่อนนะ หาก่อน หาเขาเรียกเขามาก่อน ถ้าไปไหนนี่ก็ต้องจับเขาขังเอาไว้ หรือไม่ก็ให้ลูกชายนะเรียกเข้ามา อันนี้จะไม่ค่อยให้ไปโรงอิฐ เพราะว่าโรงอิฐนะรถวิ่งเข้าวิ่งออกเยอะ กลัวเหยียบ เขาก็ไม่ไปนะ เขาจะนั่งอยู่แค่บริเวณตรงบันไดแล้วเขาก็นั่งร้องเดินไปเดินมา แต่เขาไม่กล้าเข้าไป เขากลัวโดนตี นี่เคยตีทีหนึ่ง ตีเสดิร์ดเลย คือตีให้เข็ดตีให้จำอ่ะ ไม่ให้ไป เพราะว่าตรงนั้นรถมันเยอะ รถจะเหยียบเอา งั้นก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะ พามาดูลูกชาย มาดูหลานสาว เอ้ย มาดูหลานชายกับคุณแม่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องนิดสะใภ้ภูไท channel ด้วยนะจ๊ะ จะได้เป็นกำลังใจให้พวกผมครับ บ๊ายบายยังลูก บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะ